ตัวนี้เป็นงานแพ็ค กระเทียมเจียวนะครับ กระเทียมเจียวที่เป็นผงนะครับ ปริมาตรบรรจุอยู่ที่สามกรัมนะครับ ซองฟิล์มอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ shelf life อยู่ที่ประมาณหกเดือนครับผม